โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ ID Pass นะครับผมแนะนำร้าน Dogbux เลยนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับผมทุกคนเติมระบบ ID Pass rate 7เลยนะครับผมขั้นตอนก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับเพียงแค่3ขั้นตอนนะครับผมทักเพจโอนเงินและรอรับสินค้าได้เลยนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเคยประสบปัญหากันไหมครับว่าอยากได้ผลถาวรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ราคาในเกมเนี่ยโคตรแพงนะท่านผู้ชมเติมไปกลัวจะไม่คุ้มนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม Crystal Shop นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมรับกดผลถาวรเริ่มต้นเพียง10 บาทเองนะครับผมท่านผู้ชมมีแฟนเพจด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับมีบริการ Blox Fruits กันด้วยว่ะท่านผู้ชมโอ้โหมีบริการรับฟาร์มนะครับโลกูนนี่ไม่ไฟติ้งก็มานะครับผมท่านผู้ชมจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมห้ามพลาดแล้วต้องไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำการนะครับผมนำฮาคิราชันเนี่ยนะครับไปสู้กับบอสออสเลยนะครับผมหรือว่าไปสู้กับฮาคิราชันของบอสออสเลยนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหไอ้นี่ก็มีด้วยเนี่ยโอ้โหถ้าจะเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันก่อนเลยนะครับผมเนาะทุกคนก็โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็น่าจะเราจะทำการเอาฮาคิราชันเนี่ยไปทำการสู้บอสออสแค่นี้เลยเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้ผมมีร้านบริการรับกดผลมาฝากนั่นเองนะก็คือร้านช็อกโกสตอร์เลยนะครับผมผู้ชมบอกเลยว่าราคาร้านนี้ถูกจริงๆนะครับผมรับกดผลนะครับผมเริ่มตั้งแต่6 บาทเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นร้านคุ้มมากนะครับผมมีบริการ game pass ต่างๆด้วยนะครับราคาถูกแล้วก็แถมยังมีระบบเติม Robux ID Pass ด้วยนะครับผมจังหวะนี้ต้องไปใช้บริการกันแล้วนะครับ Let's go โอเคนะครับผมหากท่านผู้ชมเนี่ยกำลังหาร้านรับกดผลหรือ game pass เนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับผมทุกคนแบร์ช็อปนั่นเองนะครับผมทุกคนบอกเลยนะครับผมว่ามีทั้งกดผลกด game pass ด้วยนะทุกคนและยังจำหน่าย Robux ระบบ ID Pass ด้วยนะครับผม rate 7เลยนะท่านผู้ชมอย่าลืมใช้บริการกันด้วยขอบคุณล่วงหน้าเลยละกันนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำทุยลินพานเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเดี๋ยวนะคนที่มันมีลูกแก้วคือน้องคนนี้อดีตแป๊บนึง โอเคมาน้องเขากำลังจะทำการเดินไปเสกแล้วนะครับเฮ้ยวิ่งไปเสกสักทีดิเฮ้ยโอเคนะครับผมเรามาดูกันว่าฮาคิราชันเราเนี่ยเราจะไปสามารถหยุดเจ้าบอสออสอะไรตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละเนาะผมขออนุญาตเปิด fast mode ก่อนเน็ตโคตรกากเลยนะครับที่นี่ โอเคมาเหมือนจะเสกกันนะเหมือนจะเริ่มเสกกันนะ มาแล้วท่านผู้ชมเปิดก่อนเลยฮาคินี่ครับผมโอ้โห เอาดิเอาเดี๋ยว stun ได้ปะวะ stun ได้ไหมนี่ไม่ได้เหรอ stun ไม่ได้เหรอ ใช่เหรอโอเคลองอีกหน่อยลองอีกรอบนึง เฮ้ยงงว่ะเอ้ยโอ้โหโดน มัน stun ได้เปล่าท่านผู้ชม stun ได้ปะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่าฮาคิราชันเนี่ยเราจะ stun ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะปล่อย skill อย่างอื่นด้วยเนาะท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยโอ้โหนี่เล่นหนักเลยเฮ้ยนี่เล่นหนักเลยโอ้โห นี่นะครับอันนี้คือฮาคิราชันของมันเลยนะครับของบอสออสนะครับผมทุกคนมันเป็นสีแดงเลยมาดิเปิดมาเปิดกลับไม่โกงเอาดิ มัน stun ไม่ได้หรอ เฮ้ยมัน stun ได้บ้างท่านผู้ชม เฮ้ย เอาตายซะแล้ว งงว่ะเฮ้ยมัน stun ได้ปะ อันนี้ใครรู้นะครับช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมทุกคนผมงงว่ะเฮ้ยเหมือนจะ stun ได้แต่ก็ไม่อ่ะอุ้ยอุ้ยโดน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 แหมโอ้โหเล่นหนักเลยเล่นผมหนักเลยท่านผู้ชม โอ้โห ค้างเลยไหมล่ะเอาดิเอาดิ เอาดิ อย่าให้ได้ปล่อยบ้างนะอย่าให้ได้ปล่อยบ้างนะ เออ อุ้ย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 สึนามิอะไรยังไงยังไง เอาดิ เออผมยังกดไม่ได้คิราชันอ่ะอุ้ยเพื่อนเพื่อนมันกดได้นะครับน้องเขากดได้แล้ว มัน stun ได้ปะเหมือนไม่ได้นะ อุ้ยโอ้โหฮาคิโอ้เอามาดีมาดีเอากลับอะมาดี stun ได้เปล่าเอาอ่ะตายซะงั้น ตายซะงั้นอะไรครับเนี่ยมัน stun ได้หรือเปล่าท่านผู้ชม โอเคงั้นผมก็ต้องขออนุญาตสู้ไปเรื่อยๆก่อนละกันนะครับทุกคนเอาดี skill ปล่อยไป ผลสายฟ้าก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ย มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิ มาดิ โอ้ยโดนแกโดนแก โอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้เพื่อนมันจะเล่นผมซะแล้วเอ้ยมันเฮ้ยมันก็ stun ได้นะใช่ป่ะมันก็ stun ได้นะ นี่ไง stun ได้ท่านผู้ชม เออ มันก็ stun ได้ดีว่า โอเคนะครับเอาเป็นว่าฮาคิสังเกตอะไรฮาคิราชาเราเนี่ยสามารถ stun ได้หรือว่าหยุดได้นะครับผมทุกคน แต่ผมงงว่ะบางครั้งก็หยุดไม่ได้บางครั้งก็หยุดได้ฮะ เหมือนเก่งอะครับฮาคิสีแดงแล้วเหมือนเก่งอะเหมือนเก่งอะครับ ทำไมหนอเอาเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเปิดดูผมด้วยครับน้อง เอาดิเฮ้ยนี่ไงมันก็ stun ได้นะท่านผู้ชม มันก็ stun ได้นะครับผม เออ โอเค ผมตอนแรกผมว่าจะไม่ได้นะมาอีกรอบนึงชึบ อ้าวเฮ้ยอ่ะ stun ไม่ได้เหรอ เอ้า ง <laughs> งนะท่านผู้ชมงงนะครับผมทุกคน อะไรของมันนี่ งงว่ะเฮ้ย เอาดิเอาดิโอ้ยโดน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 ตันโดนตัน ของผมยังกดใช้ไม่ได้นะครับแป๊บนึงต้องขอลองกดอีกรอบนึง โอ้ยเอ้ยมึนเลมึนเลมึนเลผมเนี่ยมึนเล โอเค มานี่ครับผมทุกคน เปิดเลยดีกว่าบึ๊บ มัน stun ได้ปะวะผมเริ่มงงๆแล้วนะท่านผู้ชมผมเริ่มงงๆแล้วนะ เออ ผมคิดว่ามันน่าจะ stun ได้แล้วเนาะเออมันน่าจะหยุดการโจมตีได้อยู่สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้ นี่มันก็หยุดได้นะครับผม หยุดได้นะเนี่ยมันก็หยุดได้นะครับบางทีมันก็หยุดไม่ได้นะครับหรือว่าเราต้องประชิดตัวเลยเหรอ เออหรือว่าเราต้องประชิดตัวเลย มา โอเค ตีมาได้ครึ่งทางแล้วผู้ชม ตีมาได้ครึ่งทางแล้วอุ้ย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 โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ ทำไมรู้สึกโดนหนักนะเมื่อกี้อะ โดนตะลุมบอลอย่างหนักเลยเออเฮ้อ นะครับผมมาเฮ้ยเพื่อนมันปล่อยว่ะเย้จังเท่ นี่มันก็หยุดได้นะครับผมโอเคก็เป็นว่ามันสามารถหยุดได้นะครับทุกคน ไม่ต้องสงสัยกันแล้ว นี่ครับผมถือซะว่ามันหยุดอ้าว ผมตาย ฮะ ก็ถือซะว่ามันหยุดได้แล้วกันนะครับทุกคนโอเค มาเดี๋ยวผมก็ต้องทุยกระตองอะไรวะก็ต้องขออนุญาตตีให้มันแตกกันก่อนนะครับมันใกล้จะตายแล้วนะท่านผู้ชม เอาดินี่มันก็สตันได้ ก็ถือว่าฮาคิราชันก็มีประโยชน์อยู่นะครับผม ก็ไม่เอาผมก็โดนเหมือนกันว่ะเฮ้ยผมก็โดนว่ะ เอาเฮ้ย โห โหอาฮ่าเล่นใหญ่ อาฮ่าได้เล่นได้เล่น ได้เล่นนะได้เล่นนะ โอ้โห เอาดิเอาดิเอาดิอ๋อทำบ้างเอ้ยทำไมมันไม่หยุดอะ ตายแล้วไหมล่ะ ตายแล้วไหมล่ะฮัลโหล อะไรอะครับอะไรอะครับ ฮาคิสีแดงก็เหมือนเก่งอะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เอาดิเอาดิ ก็มาดิเอาดิเปิดบ้างเปิดบ้าง มันสตันไม่ได้เหรอ แสดงว่าเราต้องไปสตันที่แบบขามันเลยนะครับทุกคนหรือว่าใกล้ใกล้ๆมันเลยถึงมันจะสตันได้นะครับผมถึงมันจะหยุดได้เนาะ อาฮาโดนเล่นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็นโอ้โห อุ้ยเลือดเหลือติดเดียวเอง ไม่ยอมครับไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมต่อเรื่อยๆครับต่อเรื่อยๆครับผม เอาดิเอาดิเฮ้ยค้างค้างเอาตายเฮ้ยมันเหลือนิดเดียวแล้วมันเหลือนิดเดียวแล้วผู้ชมอีกนิดเดียว เปิดฮาคิราชันเลยดีกว่าบึ๊บ เอ้ามันตาย <laughs> มันตายก่อนเปิดฮาคิอีกอะ ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเนาะท่านผู้ชมฮาคิราชันสามารถหยุดได้นะครับใครอยากให้ผมเนี่ยนะครับทำการเอาฮาคิราชันเนี่ยนะครับผมไปทำอย่างไรอีกหรือทำอะไรอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปเลยนะครับใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ต้องทำการขอตัวลาเลยละกันเนาะท่านผู้ชม ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย see you again later.